การปฏิบัติเราไม่ค่อยไปติดชื่อเท่าไหร่หรอกเพราะตอนนี้อยู่ขั้นไหนแล้วขั้นนู้นขั้นนี้ไม่หรอกดูที่ใจอย่างเดียวว่านิ่งหรือไม่นิ่งทุกข์หรือไม่ทุกข์เท่านั้นเอง เวลาปฏิบัติจริงๆมีแค่นี้แหละปัญหาอยู่ที่ใจอยู่ที่ความทุกข์ใจอย่างที่ท่านพูดว่า นักปฏิบัตินี้จะเห็นแค่ มีทุกข์เท่านั้นที่เกิดและมีทุกข์เท่านั้นที่ดับ เราจะดูแค่นั้นน่ะดูที่ใจเขาตอนนี้ทุกข์เกิดหรือเปล่า ทุกข์เกิดต้องดับมันได้หรือเปล่าดับด้วยปัญญาได้หรือเปล่าดับด้วยสมาธิได้หรือเปล่า ถ้าดับได้ ก็ใช้ได้ ดูที่ใจดูที่ทุกข์ ถ้าใจทุกข์ก็ต้องดับเหมือนไฟไหม้บ้านเราเนี่ยเราดูที่ไหนเราไปถามชื่อไฟหรือเปล่ามาจากไหน แล้วยาไฟเอาน้ำที่ไหนมาดับน้ำที่ไหนคว้าได้ก็ต้องรีบคว้ามาดับทันทีใช่ไหมไม่ใช่โทรแจ้ง191อะไรไปกว่าจะมาดับบ้านก็ดับไปหมดแล้ว ไฟ <laughs> งั้นต้องดูที่เหตุการณ์ดูที่ความทุกข์ดูที่ปัญหาแล้วแก้ปัญหาดับปัญหานั้นให้ได้ทันทีทันใด ถ้ามีปัญญามีสมาธิมีสติก็จะดับได้